สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับร้านบอยนะฮะกินไปสไตล์ลีนะครับวันนี้เราจะพาไปกินข้าวกันที่จังหวัดลำพูนชื่อร้าน Think Box Cafe and Restaurant นะครับอ๋อบรรยากาศร้านนี้นะฮะดีมากๆเลยนะครับเขาก็จัดทรงนะฮะออกเป็นแบบโอ้โหสวนๆนะครับผม เข้าไปนะฮะไปจอดรถปุ๊บนะครับก็จะมีพนักงานนะฮะมาต้อนรับนะครับว่าเราเนี่ยwalk in เข้ามาหรือจองเข้ามานะฮะ ที่ผมไปเนี่ยฮะผมก็จองไปก่อนนะครับผมก็มีโซนนะฮะโซนทางด้านนี้นะครับก็เป็นแบบมันมีโซนแบบห้องแอร์นะฮะแล้วก็โซนแบบ outdoor นะนี่ outdoor นะฮะด้านนอกนะครับมีที่นั่งนะครับมีหลายโซนก็ให้เลือกกันแบบโอ้โหหลากหลายโซนกันทีเดียวนะครับแต่ผมไปนี่ตอนกลางวันนี่โอ้โหร้อนแบบ อย่างร้อนนะฮะร้อนแบบอื้อฮือ <chuckles> ไม่ไหวครับผมต้องนั่งข้างในฮะแบบร้อนมากนะฮะนี่เขาก็มีแบบ ฮะโซนแบบข้างในนะครับผมมีชั้น2มีข้างในนะฮะร้านนี่ก็แบบสไตล์แบบเอาตู้คอนเทนเนอร์นะมาต่อกันนะครับผมแบบไอเดียค่อนข้างดีนะฮะสถานที่เนี่ยโอ้โฮค่อนข้างสวยเลยนะครับผม ก็เป็นแบบ สวนๆนะครับผมนะฮะมีที่แบบโอ้โฮมีที่นั่งถ่ายรูปกันแบบโอ้โฮเยอะแยะครับจะบอกเลยว่าแบบที่นี่แบบพนักงานต้อนรับน่ารักมากๆเลยนะครับผม เข้าไปก็โอ้โฮพนักงานนี่ก็แบบต้อนรับอย่างดีเลยนะครับผมเนี่ยครับออกมาข้างในนะครับโซนนี้เขาก็เป็นแบบโซนแบบ คาเฟนะครับมีแบบโอ้โฮเครื่องดื่มแบบหลากหลายเลยนะครับผมที่เลือกให้ดื่มกันนะครับผม นะฮะแล้วก็แบบแต่งร้านนะ decorate ร้านแบบน่ารักดีครับแบบก็เป็นแบบ สไตล์แบบ minimal minimal หน่อยนะครับข้างในน่ารักครับผม อันนี้ก็เป็นโซนแบบคาเฟนะครับผมมีกาฟงกาแฟเครื่องดื่มชาเชออะไรอย่างเงี้ยครับผมอาหารผมก็สั่งมานะครับหมูกรอบทอดตะไคร้นะครับแล้วก็อันเนี้ยครับผักขมอบชีสนะครับผมโอ้โฮฝรั่งครับผักขมอบชีสครับอร่อยครับ อันนี้ราคาเท่าไรนะ99บาทครับผมอร่อยเลยครับผม บอกเลยนะครับว่ากับข้าวร้านเนี้ยแบบ <tsk> โอ้โฮรสชาติดีเลยครับแล้วนี่กุ้งอบวุ้นเส้นครับผมโอ้โฮอร่อยเลยครับผมราคาไม่แพงด้วยที่สำคัญนะครับนี่ก็เป็นโอ้โฮเมนูของเขาครับผมน่ารักเลยทีเดียวครับผมนะครับ ที่นี่เขาก็มีอาหารแบบโอ้โฮเป็นทรงเป็นเซตอะไรเงี้ยเขาก็คิดมานะครับผม ขอโทษทีนะครับไม่ได้ถ่ายแบบตอนทานมานะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ